เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆ CounterSide ทุกคนด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งตัวละครที่ของมันต้องมีก็คือน้อง Yang Harim นั่นเองนะครับนี่คือตัว support ที่จะเร่งสกิล haste หรือว่าจะทำให้cooldown ของคุณเร็วขึ้นนั่นเองนะครับความสามารถของน้องเนี่ยเรียกได้ว่าครอบจักรวาลเลยนะครับผมเป็นตัว support ที่มีการ heal มีเปิดโล่ มี buff มี debuff เรียกได้ว่าเป็นตัวละคร SSR นะครับที่เก่งเทียบเท่า awake ได้เลยนะครับในด้านของการ support เนี่ยเรียกได้ว่าโดดเด่นมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวละครนี้ไปทีละอย่างนะครับเอาล่ะเราก็มาเริ่มที่สกิลเลยนะครับ basic skill นะครับก็คือโจมตีไปข้างหน้า ไม่ได้มีอะไรพิเศษขนาดนั้นนะครับ แต่ในคำอธิบายเนี่ยจะบอกไว้ว่าถ้ามีศัตรูเข้าใกล้นะครับ เราจะมีการโจมตีใกล้ด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ก็รวมๆแล้วไม่ได้มีอะไร มาดูที่สกิล passive นะครับผมสกิล passive เนี่ย Yang Harim โจมตีโดนใครนะครับ คนนั้นจะลด damage ลง 10%เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับ แค่โจมตีธรรมดานะครับผมก็คือจะทำให้ศัตรูโดน debuff แล้วนั่นเองนะครับ และถ้าเราอัพสกิลนี้นะครับผม Yang Harim จะลด damage ที่ได้รับลงนะครับผม 2 2 4 นะครับ และถ้าอัพถึงเวล 5 เนี่ย debuff จะลด attack speed ของศัตรูลง 10%นะครับผมแล้วก็จะบวกเลือดให้ Yang Harim 20%นั่นเอง สกิลนี้นะครับก็คือถ้าหากว่าเราแค่ยิงธรรมดาเนี่ย ก็ทำให้ศัตรู ATK ลด 10%แล้วก็ attack speed ลด 10%แล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งมันก็จะมีประโยชน์นะครับ อย่างเวลาเราไปลงบอสเนี่ย ก็จะช่วยให้บอสตีช้าลงแล้วก็ลด damage ด้วยนั่นเองนะครับ เอางี้ดีกว่าผมมองว่า debuff เนี่ยมันเป็น debuff ฟรีนะครับผม การลด ATK ลด attack speed เนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วนั่นเองนะครับ มาดูที่สกิล special กันนะครับผม สกิล special เนี่ยเป็นสกิล key หลักที่ทำให้ Yang Harim เนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าสกิลนี้นะครับน้องจะเปิดโล่ให้กับสมาชิกที่อยู่ในระยะนะครับ ซึ่งข้อดีของการเปิดโล่เนี่ยมันให้สกิล haste 20%เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับ แต่ถ้าคุณอัพสกิลนี้ขึ้น level 5 นะครับผมสกิล haste จะสูงถึง 40%นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่มอบ buff สกิล haste ได้เยอะที่สุดในเกมนะครับผมไม่มีตัวละครไหนที่มอบ buff haste ได้สูงสุดถึง 40 อีกแล้วนั่นเองนะครับ และลืมบอกไปว่าการเปิดโล่จะเปิดอยู่ที่ 15%นะครับ โอเค การมอบ haste 40%นะครับผม มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นใน PVP หรือว่าใน PVE และดีมากๆในโหมดบอสนะครับ เพราะว่าเวลาเราลง raid boss เนี่ยเรามีกัน 16 คนใช่ไหมครับ Yang Harim ใช้สกิลทีเดียว ทุกคนได้สกิล haste หมดเลยนั่นเองนะครับ คุณลองนึกภาพตามดูนะครับ ว่าการที่น้องเขาเร่งสกิล haste ให้กับคนทั้งทีมนะครับผมเร่ง haste ถึง 40%เนี่ย มันจะทำให้ทีมเราวนสกิลได้เร็วขนาดไหนนะครับ นี่เป็นหนึ่งสิ่งที่ Yang Harim โดดเด่นมากๆ และไม่มีใครที่จะมาแทนตำแหน่งนี้ได้ แทบจะไม่มีเลยแล้วกันนะครับผมมันมีตัวที่เพิ่ม haste สูงเหมือนกัน แต่ว่า Yang Harim เนี่ยสูงที่สุดในเกมแล้วนั่นเองนะครับ มาที่สกิล ulti นะครับผม Yang Harim จะโจมตีหมู่ไปข้างหน้านะครับ โดยที่จะมอบ buff เพิ่ม ATK ให้เพื่อน 20%เป็นเวลา 15 วินาทีนะครับ และศัตรูที่โดนการโจมตีนี้นะครับจะติด debuff ลดสกิล haste ลง 20%เป็นเวลา 15 วินาทีนั่นเองนะครับ และถ้าหากว่าคุณอัพสกิลนี้ขึ้น level 5 นะครับผมตอนที่ ulti เนี่ย Yang Harim จะฮิวเลือด 20%ให้กับเพื่อนทุกคนนะครับผมยกเว้นตัวเองนั่นเอง ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าสกิลของ Yang Harim เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับมี buff อย่าง buff ตัวนี้ก็มีเพิ่มสกิล haste นะครับที่สูงมากๆถึง 40%นะครับ ulti เพิ่มพลังโจมตีนะครับผมแล้วก็มีเปิดโล่นะแล้วก็มี debuff ลด ATK ลด Attack Speed ลด haste นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัวละครนี้ของมันต้องมีจริงๆนะครับโดยเฉพาะการลง raid boss หรือว่าลง PVE ต่างๆเนี่ยน้องโดดเด่นมากเลยนะครับทีนี้มาพูดถึงของที่ใส่นะครับจริงๆของตัว Support เนี่ยยังไงก็เป็น cooldown นะครับโดยที่เราจะเน้นของ cooldown ที่เน้นอัตราการอยู่รอดแล้วกันนะครับอย่างนึกอะไรไม่ออกก็ใส่เป็น Inhibitor นะครับง่ายดีเพราะว่า Inhibitor เนี่ยมี Anti Ground Damage Resist นะครับผมที่เป็น buff ทำให้เราสามารถที่จะเอาตัวรอดในสนามได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับออฟรองที่ 1 ก็เป็น Anti Counter Damage Resist นะครับกรณีเราไปลง PVP เผื่อไว้แล้วกันนะครับ Latent Ability ก็เป็น Skill Haste นะครับแบบนี้เลย โอเค ประมาณนี้นะครับ ของของน้องก็ไม่ซับซ้อนเลยนะครับ ผมใส่ cooldown แล้วก็ออฟรองที่ 2 เป็น Anti Ground Damage Resist แค่นี้น้องก็สามารถยืนในสนามได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้เป็นของสำหรับ PVE นะครับ ถ้าหากว่าเป็นของ PVP เนี่ยอาจจะต้องจัดถึกกว่านี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว Yang Harim ใน PVP ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าโดนลูกหลงมาเนี่ยก็อาจจะวูบได้เลย เอางี้พูดถึงเรื่องของก่อน มันจะมีอีกเซตหนึ่งนะครับ ถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะวนสกิลไวขั้นสูงสุดเนี่ย ผมก็แนะนำเซตเมดเลยนะครับ เพราะว่าเซตเมดเนี่ยถ้าหากว่าเราใส่นะครับผม ออฟหลักก็คือลด cooldown นะครับ แต่ว่าออฟรองที่เป็นสกิล haste ทุกอันนะครับผมเนี่ยก็เท่ากับว่าผมลองใส่นะ มันจะทำให้ Yang Harim ของเรานะครับรี cooldown 72%นะครับผมคือเร็วมากๆ แต่ว่าข้อแลกเปลี่ยนที่ได้มาก็คือตัวละครเราจะบางขึ้นก็ต้องระวังด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราได้มาคือตัวละครจะวนสกิลไวมากๆเลยนั่นเองนะครับ และยิ่งน้องวนสกิลเปิดโล่บ่อยเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ทีมวนสกิลได้ไวนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะไป way แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าพยายามมีตัวละครที่แชร์ damage หรือว่า damage reduction หรืออะไรก็ตามที่ทำให้ Yang Harim อยู่รอดได้นั่นเองนะครับ มาสรุปกันนะครับว่าทำไมเราควรต้องเปิดตัวละครนี้นะครับ อันนี้ผมต้องอธิบายอีกใช่ไหมเนี่ย <laughs> ที่พูดมานี่ยังแทบไม่พูดถึงข้อเสียเลยนะครับ มีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวละครนี้สรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละคร support ที่ทำได้หลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการ heal เปิดโล่ และที่เด่นคือเร่งสกิล haste นะครับแม้แต่ debuff น้องก็มีให้นะครับ เรียกได้ว่าครบจบในตัวเดียวจริง ๆ เลยนะครับ อาจจะ heal ไม่ถี่เท่ากับตัวละครตัวอื่นนะครับ แต่ว่ามีอรรถประโยชน์หลากหลายจริง ๆ เลยนะครับ ทีนี้จะให้พูดข้อเสียมีไหมมีนะครับ ตัวละครนี้มีระยะโจมตีที่ค่อนข้างกลางๆนะครับ หมายถึงว่าถ้าหากว่าเราไปลงบอส britra หรือว่าบอสอะไรที่มันโจมตีไกลๆเนี่ย Yang Harim จะอยู่ในระยะโจมตีของบอสก็จะโดนทุบตายนั่นเองนะครับ และนั่นหมายถึงใน PVP นะครับน้องก็มีโอกาสที่จะตายสูงนะครับ เพราะว่าน้องไปยืนค่อนข้างใกล้นะครับ จริง ๆ มันก็ห่างออกมาระดับหนึ่งนะอยู่ในระยะของ Ranger แต่ว่าใน PVP เนี่ยถ้าหากว่าโดนลูกหลงขึ้นมาเนี่ยโอกาสตายสูงมากเลยนั่นเองนะครับ จริงๆ น้องก็ยืนอยู่ไกลนะครับอยู่ในระยะของ Ranger แต่ว่าใน PVP เนี่ยอย่างที่เรารู้ว่าถ้าโดนลูกหลงขึ้นมาเนี่ยก็วูบได้ไม่ยากเลยนั่นเองนะครับ แต่ก็ใน PVP ถ้าหากว่าเราเลี้ยงได้นะครับทำให้ตัวละครนี้ไม่ตายเนี่ยเร่ง skill haste ให้กับคนในทีมยังไงก็ได้เปรียบมากๆเลยนั่นเองนะครับ ก็ข้อด้อยของน้องนะครับผมก็น่าจะเป็นเรื่องระยะโจมตีเนี่ยแหละที่มันไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้นนะครับ จึงทำให้เข้าไปเสี่ยงที่จะได้รับ damage นะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่า skill ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ของก็ทำง่ายนะครับ ตัวละครนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ของมันต้องมีจริง ๆ เลยนะครับถ้าใครที่ยังไม่มีนะครับ มองข้ามไปเนี่ยคุณพลาดมากๆเลยนะครับ ไปเปิดมาซะและรีบอัพ skill special ให้ขึ้น level 5นะครับ แล้วคุณจะได้สัมผัสกับพลัง skill haste บวก 40 นะว่ามันรี skill สะใจขนาดไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ นี่ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ